เอาเอาดึงดึง เป็นเข็มกลัดเหรอเธอ
พร้อมยังพร้อมยัง ลงน้ำเหรอมั้งตาเนี้ย พี่โตตามมาเนี่ย
ไม่มี
ข้างบนเราอะพี่ใช่หรือเปล่าตัวเดียว
ใช่เหรอ
สองตัว ลงแล้วหน้าโกดังคู่ คน
First blood.
ผมยิงแล้วพี่
ปืนใหม่นี่หว่า
มีคนใช่ไหมเอ่ย
น่าจะใช่ก็ได้พี่
เห็นบอกโกดัง
ใช่โกดังคู่ลงสองคน
โกดังคู่
ผมไปดู
Trap deployed.
มีคนหรือเปล่า
ยังอยู่นะยังอยู่ บนเขา
Engaging the enemy. Enemy down.
ข้างหน้าตีแถวเนี้ย
เอาหน่อย แค่ผมไม่มีปืนกลนี่พี่ผมบอก
กำลังวิ่งกำลังวิ่งยอดกำลังกำลังกำลังวิ่งขึ้นไปบนยอดเขาตี วิ่งมาแถวนี้ละ
ผม
ที่พี่มาร์กอะ ที่เต็นท์คนหนึ่ง อ้อมอ้อมส่องส่องอยู่แถวแถวหัวสลิงอะ
ไม่เห็นพี่ตอนนี้ ผมมีแต่ทนายอะ ไม่ไปว่าเขาถือโทษเปล่า
เออเขาเขายืนอยู่นั่นแหละ
เห็นนั่นใช่ไหมพี่
เขายังยืนอยู่ที่นั่นแหละ ใช่ใช่ตอนนี้เพื่อนกำลังไม่รู้เพื่อนกำลังไปซ้อนหรือเปล่า
แตก
อยู่ข้างหน้า
หัวสลิงหัวสลิง
อยู่ข้างหน้าเองนั่นแหละ
Closing!
แต่ที่ผ่านไม่มีปืนเลยเนี่ยพี่ แป๊บนึงผมไม่ได้ทนายยิงเขาได้เลย
Changing mag.
Chip terminal is almost ready. Trap deployed.
รู้สึกว่าเหมือนตีมันจะ
ข้างล่างบอทข้างล่างบอท
อีก อีกตัวหนึ่งอ่ะมันวิ่งไปทางไปทางเต็นท์ตรงเนี้ยที่เห็นนะนะ ออกออกแผนที่ไปแล้ว
นี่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  อยู่ตรงผมผมคิดว่าแท็กเขานี่หว่า ที่หายแล้วก็เขาคิดว่าแท็บเรา
The safe zone is collapsing.
ไม่ช็อตไม่ช็อต
ตรงตรงตรงที่ก๊อฟมีบอทคน
มาละ
ตอนนี้เพื่อนเพื่อนเขายังไม่ยังไม่โผล่ในแมปไม่มีตัว พี่ลงไปดูในนั่นเลยพี่ในเรดาร์ ข้างล่างอ่ะใต้ดินอ่ะแวบลงไปดูเลย
Airdrop has been delivered.
ไม่เข้าวง
คุยกันในแวบ มันลงไปดูได้ ถ้าเขาอยู่แถวนี้จริงมันก็เห็น ไปได้ไม่ไกลหรอก แล้วทำไมอยู่กับเรามีสามอยู่กับเราทำไมมีสามตัวพี่เนี่ยมีสามจุด
นั่นเลย อยู่ข้างบนสุดเปล่าโดดลงใหม่เปล่า
Enjoy your trip.
วิ่งมาแล้วพี่อยู่นอกวง
มีรถพี่มีรถเข้า
อยู่อยู่อยู่ตรงอัปเกรดพี่อยู่ตรงอัปเกรด
เอมีรถตามพี่ไปนะพี่
ฮะ
วิ่งเข้าแล้วกำลังวิ่งเข้า
นี่นี่อยู่ตรงอัปเกรด ใช่ใช่ตรงนั้นแหละหน้าพี่เลย
มีรถตามพี่ไปคันหนึ่ง
ไหนอ่ะ
หน้าพี่เลยพี่ก๊อฟระวังด้วย
พี่นี่
ไปไหนล่ะ
อยู่บนเขาทิศทิศสิบพี่ทิศสิบ
ไปไหนล่ะ
มาแล้วพี่มาแล้ว
ไอ้ วงก็อยู่แค่นี้
อืมแฮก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 
Find the hacker nearby, quickly. System hacked.
โดนนะโดนนะ
Enemy vehicle is nearly done for.
ไปมาครับบอส ระวังด้วย
โอ้ยเชี่ยสองตัวนี่หว่า
นั่นไง
ตัวไม่ใช่สองตัว
อ๋อ
บ้อง
เป็นตี้อะพี่ไม่ใช่สองตัวมีซอมบ้องด้วย
เอ้า รู้ได้ไงวะ
โอ้ยมอสเอ้ยไม่ได้รู้หรอกเขาขับไปเฉยๆ
อุตส่าห์ไม่แอบ อุตส่าห์ไม่แอบอยู่นี่แล้ว
ขับมอสเอ้ยโดนรถชนเฉย
พี่ก๊อฟหลังสองหลังไอ้แยกแรกแยกแรกแยกแรก
ชนเมื่อวาน
System online.
ครับพี่
Find the hacker nearby, quickly. System hacked.
โดนแฮ็กด้วย
ไม่เข้าเหรอ
ไปซ้อนพี่ก๊อฟนะ
ไม่เข้าอ่ะไม่เข้าเขาไม่เข้า
ยังแฮ็กอยู่ ยังโดนแฮ็กอยู่ ตัว นี้น่าจะแฮ็กหรอมั้ง
The airdrop is coming.
เออมาแล้วนี่
Trap deployed.
รอให้อยู่รอให้อยู่
ไประวังเขาโดดข้างหลังนะ
The safe zone is collapsing.
ใจเย็นนะขึ้นขึ้นนะพี่ก๊อฟพี่ใจร่มนะ
อยู่ข้างบนอีก
อยู่นี่อยู่หัวผม
เดี๋ยวโยนเคไนพี่เดี๋ยวผมโยนเคไน
Trap deployed.
นอนอยู่นอนอยู่ข้างบนนอนอยู่ข้างบน
โอ้โล่หนึ่งโล่หนึ่งโอ้ยเชี่ยร่วงมาข้างล่างเลยผมผมร่วงมาข้างล่างแล้วผมหน่อย
ข้างล่างไหนวะ
ข้างล่างอยู่ข้างล่างหมดแล้วมั้งโอ้ยผมร่วงมานี่เลย เมื่อกี้กำลังกระโดดลงมาพี่ผมไม่ทันเขา
ยังเหลือป่ะนั่นน่ะ
ครับสิพี่ขอบคุณครับ
เหลือพี่
The airdrop is coming.
วงมาเลย
ตายหมดแล้วใช่ปะ
ยังยัง
ไม่เป็นไรเราเล่นพยาบาลอยู่
ยังพี่เหลือเหลือ
Trap deployed.
อ้าวพี่ไม่บอกผมละโหโหให้ผมวิ่งหนีตั้งนาน
<laughs>
โอ้โหไปพี่ไปไป
เราเล่นพยาบาลไม่เป็นไร
เจอตีพี่โจนก่อน
ไม่ไม่แต่ ประเด็น
Be careful.
หายตัวหายตัว
คือตอนเนี้ย เฮ้ย
เอา
Poltergeist is active.
เขาเปิดเขาเปิดค้าง
หายตัวอยู่ตรงเนี้ยพี่
แล้วก็ดักดักดัก smoker เขาไว้
เหมือนอยู่ อ๋ออยู่ข้างบนอยู่ข้างบนพี่อยู่ข้างบน
อยู่นี่อยู่นี่ เออนั่นแหละเอ้าไม่ยิงอะ อะไรไม่ได้
<laughs>
มันอยู่กลางถนนนะ
โล่งโจ้งเลยพี่
Trap deployed.
พี่ถ้าขึ้นไปบน ถ้าขึ้นไปบนเขาได้ก็ยิงได้
ทุกคน
The airdrop is coming. Engaging the enemy.
ขนาด
Airdrop has been delivered.
ไม่มีเสียงปืนนะพี่
มีบอทตัว
โอ้ยบอทเกิดห้าตัว
ยังแอร์ไตกันอยู่เลยพี่
ปล่อยเขา
วิ่งกลับมาเผลอๆเอาไปไปมามาวิ่งวงเดียว
อ่าโดนอีกหลังเนินพี่
ใช่เหรอพี่อยู่ตรงนี้
นี่นี่อยู่หน้าพี่อยู่หน้าพี่
หลังหิน
Chip terminal is almost ready.
ยิง เลยยิง เลยยิง
โอ้โหลูกซองเจ็บแล้วพี่เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
โดนสักนัดไหมเนี่ ย
Cover me. Reloading.
โดนแล้วเกาะแตกแล้ว
เอา ยิงเผื่อแล้วเนี่ย หมอโยน
The safe zone is
วิ่งขึ้นเขา
ระเบิดไป
collapsing.
แล้วพี่
อยู่ในวงรอมอสเผื่อพี่แตก เฮ้ยมีตัว บอทหรือคนวะนะ
Airdrop has been delivered.
Enemy down. Engaging the enemies.
เห็นแล้ว
นี่เหมือนจะบอท
ลวงหนึ่ง
มีบอทอยู่ข้างหน้าตัวนึง
Left. Close to victory.
โดน
ไม่ยอมโผล่หัวเลยระเบิดยัดแล้วพี่
ขึ้นไปแล้ว
อืมไม่ให้โดนระเบิดตาย
Trap deployed.
โดนเกาะแตก
วิ่งขึ้นไป
เจ็บแล้ว
วิ่งหนีไปไหนนอกวงเหรอ
อยู่ตรงนั้นแหละ
ตีระวังนะพี่ยิงอยู่อยู่หลังเนินโดนนัดหนึ่งแล้วเจ็บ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 แล้วโดนนัด
ตายวงตายวง
นู่นอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างสโนสโน
เอาโอ๊ตแหละ
Trap deployed.
อ่าวิ่งแล้วอ้าว
นั่นแหละอยู่ตรงนั้นแหละ
เอา
<laughs>
โดนหมาด้วยโดนคนด้วย